ตามความเห็นของข้าพเจ้า ความตายเป็นการดับสนิทแห่งกายและใจ หลังจากนั้นจะมีแต่ความไม่มีอะไรเลยหรือ nothingness ความไม่มีอะไรเลย ซึ่งพวกพุทธบริษัทคงจะเรียกว่านิพพาน อันนี้เป็นความเห็นของชาวพุทธหรือไม่ หรือจะพูดอย่างอื่นหรืออย่างไร
เขาเห็นอย่างนั้นผิดไม่ใช่ชาวพุทธไม่ใช่ชาวพุทธเนื่องจากใช้คำผิดไปใช้คำว่า nothingness ถ้าจะใช้คำว่า nothingness มันก็ต้องตีความให้ถูกว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นตัวตน มันมีมากอย่างมีสารพัดอย่างแต่ว่าไม่มีอะไรไม่ได้แต่ว่าไม่มีอะไรที่เป็นตัวตนถ้า nothingness อย่างนี้แล้วก็ใช้ได้ มันเข้าใจยากถ้าเราเอาว่าไม่มีตัวตนดีกว่าเราก็สามารถเข้าถึง nothingness นี้ได้ตั้งแต่ยังมีชีวิตไม่ต้องรอต่อตายแล้ว เมื่อเราไม่ยึดถืออะไรไม่รักษาอะไรเป็นตัวตนมันก็เท่ากับไม่มีอะไรเข้าถึงความว่าง ใช้คำว่าว่างดีกว่าใช้คำว่า nothingness ซึ่งมันทำให้เข้าใจผิดได้คำนั้นทำให้เข้าใจผิดได้มันมีแต่ว่าไม่มีอะไรที่เป็นตัวตนจึงเรียกว่า nothingness ถ้าไม่มีอะไรเป็นของตนเราก็เข้ากับไม่มีอะไรใช้คำมันคำกวมอย่างนี้